ถ้าพูดถึงเรื่องความเจริญไม่เสื่อม จะขาดพระสูตรนี้ไปไม่ได้ ก็จะเป็นเรื่องของ นางมิคสาลา เราคงพอนึกออก ทีนี้เราไปดูในรายละเอียดกันว่า สิ่งที่เราทรงจำมา ทรงจำได้ครบถ้วน ถึงเหตุ ของความเจริญไม่เสื่อมในพระสูตรนี้หรือไม่ เรื่องนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สมัยที่พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่นครสาวัตถี ท่านพระอานนท์ก็ไปรับบิณฑบาตที่บ้านของนาง มิคสาลาอุบาสิกา ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนางมิคสาลา ก็มีความสงสัย ในประเด็นที่ บิดาของเขา และเพื่อนของบิดา บิดาของเขาก็เป็นช่างไม้ เพื่อนของบิดาก็เป็นช่างไม้ คนหนึ่งชื่อปุราณะ คนหนึ่งชื่ออิสิทัตตะ เราเริ่มคุ้นชื่อกันแล้ว ด้วยความที่ว่าสองคนนี้หลังจากที่ตายไปแล้ว พระผู้มีพระภาคกล่าวว่า สองคนนี้ได้เป็น สกทาคามี แล้วไปอยู่ที่เทวโลกชั้นดุสิตเหมือนกัน ไปที่เดียวกันได้ความเป็นอริยบุคคลเท่ากัน ที่นางมิคสาลามีความสงสัยอยู่ตรงนี้ว่า พ่อของตัวเอง ประพฤติพรหมจรรย์ เว้นห่างไกลจากเมถุนอันเป็นธรรมดาของชาวบ้าน แต่เพื่อนของพ่อ ยังยินดีในภรรยาของตัวเองอยู่ ในเมื่อคนหนึ่ง ประพฤติดีกว่าอีกคนหนึ่ง ทำไมพระผู้มีพระภาคถึงกล่าวว่าตายแล้วไป อยู่ที่เดียวกันและเป็นอริยบุคคลขั้นเดียวกัน นางมิคสาลาสงสัยตรงนี้ ท่านพระอานนท์ก็ตอบได้ อย่างกว้างๆว่า ก็พระผู้มีพระภาคทรงพยากรณ์ไว้อย่างนั้น ในความที่ตอนนั้นท่านพระอานนท์ยังไม่ทราบรายละเอียด แต่ก็ทราบว่าพระผู้มีพระภาคพยากรณ์ไว้อย่างนั้นก็จึงตอบนางมิคสาลาอย่างนั้น ถ้าเรา เอาชื่อของปุราณะและอิสิทัตตะไปค้นดูในพระไตรปิฎกเราจะพบว่าเดิมเนี่ย สองคนนี้ เป็นโสดาบันนะ สองคนนี้เป็นช่างไม้อยู่กับพระเจ้าปเสนทิโกศล และก็เป็นบุคคลสองคนที่พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงว่า เป็นโสดาบันด้วยคุณสมบัติ สี่ประการ คือ เลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า เลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระธรรม เลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ และเป็นผู้มีใจปราศจากมลทินคือความตระหนี่อยู่ครองเรือน มีการบริจาคอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มยินดีในการสละ เป็นผู้ควรแก่การขอยินดีในการให้และการแบ่งปัน ธรรมะสี่ข้อนี้ บุรุษทั้งสองคนนี้มีพระองค์ก็กล่าวว่าทั้งคู่เป็นโสดาบัน แต่สังเกตไหมว่า หลังจากตายแล้ว เขาไม่ได้หยุดแค่โสดาบัน ยังสามารถขยับความเป็นอริยบุคคลขึ้นเป็นสกทาคามีได้อีก ตรงนี้ก็ทำให้พวกเราทราบว่าการที่เราจะเป็นอริยบุคคลขั้นใดก็ตามไม่ใช่ว่าเราจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดเสมอไป เราสามารถขยับ เลื่อนขั้นขึ้นมาได้ใน ชาตินั้นๆของเราก็เป็นได้ ดูง่ายๆอย่างท่านพาหิยะ ฟังธรรมครั้งเดียวจากปุถุชนขึ้นไปเป็นอรหันต์เลย แบบนี้ก็มี ท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะ ฟังธรรมครั้งแรกได้เป็นโสดาบัน ไปทำความเพียรต่อ ได้ความเป็นอรหันต์ อิสิทัตตกัปปุรานะก็เช่นเดียวกัน เดิมเป็นโสดาบันแต่ก็สามารถขยับขึ้นเป็นสกทาคามีได้ และคิดว่าน่าจะมีประเด็นของบุคคลอื่นอีก อย่างยัสสกุลบุตรก็เช่นเดียวกัน ยัสสกุลบุตรเดิมเป็น คฤหัสถ์ ได้ฟังธรรมจากพระผู้มีพระภาคก็ได้เป็นโสดาบัน พอฟังอีกครั้งที่สอง ก็ได้เป็น อรหันต์ นี่ เห็นไหมว่า จากโสดาบันขึ้นเป็นอรหันต์ได้จากโสดาบันขึ้นเป็นสกทาคามีได้ และก็มีความเป็นไปได้ที่โสดาบันก็สามารถเป็นอนาคามีได้ เพียงแต่ว่ายังนึกพระสูตรไม่ออก ยังหาไม่เจอหรือหาเจอแล้วก็อาจจะลืม ดังนั้นพวกเราเวลาทำความเพียรก็ทำไปเถอะ อย่าไปคิดว่าเราจะได้แค่นี้และเราจะหยุดอย่างนี้ไปตลอด ไม่แน่เสมอไป และอย่าคิดว่าคฤหัสถ์เป็นอรหันต์ไม่ได้เป็นได้ ท่านพาหิยะ ตอนฟังธรรมกับพระผู้มีพระภาคขณะนั้นก็เป็นคฤหัสถ์ ก็ฟังแล้วก็ได้เป็นอรหันต์ ยสกุลบุตร ฟังธรรมกับพระผู้มีพระภาคสองครั้ง ก็ได้เป็น อรหันต์ แต่อยู่ใน เพศฆราวาสอยู่ อีกกลุ่มหนึ่งภิกษุปัญจวัคคีย์ไง ท่านอัญญาโกณฑัญญะฟังธรรมครั้งแรกได้เป็นโสดาบัน และก็ทอฟังธรรมไปหลายๆครั้งก็ได้เป็นอรหันต์ แต่เรากำลังพูดถึงเรื่องฆราวาสก็เป็นอรหันต์ได้ แต่เราจะพบว่า สุดท้ายแล้ว ฆราวาส ที่เป็นอรหันต์เราจะหาไม่เจอ เพราะอะไรถึงกล่าวอย่างนั้น มีพระสูตรหนึ่งที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ไม่เชิงตรัสก็คือเป็น กรณีที่ ภิกษุท่านหนึ่ง ท่านได้บรรลุเป็นอรหันต์ และท่านก็มากล่าวสภาพความเป็นอรหันต์ ให้กับพระผู้มีพระภาคฟังมา ผู้ที่เป็นอรหันต์จะมีคุณสมบัติอย่างนี้มีลักษณะอย่างนี้ ซึ่งสุดท้ายแล้วพระผู้มีพระภาคก็รับรองประเด็นนี้ ซึ่งหนึ่งในประเด็นที่ท่านนำมากล่าวก็คือ ผู้ที่บรรลุอรหันต์แล้วจะมีจิตน้อมไปเพื่อการบรรพชา จะบอกพวกเราว่าสุดท้ายผู้ที่ บรรลุอรหันต์ก็จะไม่อยู่ในเพศฆราวาส จะออกบวช เพราะมีจิตน้อมไปเพื่อจะบรรพชาตั้งแต่ได้เป็นอรหันต์แล้ว ส่วนความเชื่อที่ว่า หากฆราวาสเป็นอรหันต์ถ้าไม่บวชภายในเจ็ดวัน จะปรินิพพานหรือเสียชีวิต อันนี้ยังค้นไม่เจอนะ ว่ามีพระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้อย่างนั้นจริงๆ แต่เป็นธรรมดาของผู้ที่ได้ความเป็นอรหันต์ จะน้อมจิตไปเพื่อการบรรพชาจะไม่อยู่เป็นฆราวาสอีก ไม่ได้เกี่ยวกับข้อบังคับว่าเจ็ดวันจะต้อง ออกบวช ไม่งั้นจะปรินิพพาน เรากลับมาดูพระสูตรของเราต่อ เมื่อท่านพระอานนท์ตอบนางมิคสาลาอย่างนี้แล้ว ท่านพระอานนท์ก็ทำภัตกิจที่บ้านของนางมิคสาลาจนเสร็จ และก็กลับ ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคที่ พระเชตวัน จากนั้นท่านพระอานนท์ก็เล่าเรื่องราวเหตุการณ์ ที่ได้พูดคุยกับนางมิคสาลา ให้กับพระผู้มีพระภาคฟัง เมื่อพระผู้มีพระภาคฟังเสร็จแล้วพระองค์ก็กล่าวกับท่านพระอานนท์ว่า อานนท์ก็มิคสาลาอุบาสิกาเป็นคนเขลา เป็นคนไม่ฉลาด เป็นสตรีที่รู้แต่เรื่องสตรีเป็นใคร และสัมมาสัมพุทธะเป็นใคร ในญาณเครื่องกำหนดรู้ความยิ่งและหย่อน แห่งอินทรีย์ของบุคคล อานนท์บุคคลสิบจำพวกเหล่านี้มีอยู่ในโลก สิบจำพวกอะไรบ้าง เนื่องด้วยนางมิคสาลาเคลือบแคลงสงสัย ในคำตรัสของพระผู้มีพระภาค พระองค์ก็จึงว่ากล่าวว่า ถ้านางมิคสาลาเป็นใครพระผู้มีพระภาคเป็นใคร ในการ ที่จะมีญาณเครื่องกำหนดรู้ความยิ่งและหย่อนแห่งอินทรีย์ของบุคคล นี่ก็ทำให้เห็นว่า ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอุบาสิกา ก็ยังไม่ถึงขั้นมีความเลื่อมใสอันไม่หวั่นไหวใน พระพุทธองค์ เพราะยังมีความเคลือบแคลงสงสัยในคำกล่าวของพระองค์อยู่ เพราะพระผู้มีพระภาคกล่าวอยู่ว่า บุคคลที่ เลื่อมใสในตถาคต อย่างยิ่งโดยส่วนเดียว ผู้นี้จะไม่สงสัยในคำสอนของท่าน หรือสงสัยในตัวของท่าน ก็แสดงว่านางมิคสาลาก็ยัง ยังอยู่แค่ อุบาสิกา ยังไม่ขึ้นถึงความเป็นโสดาบัน ด้วยความที่เป็นอริยบุคคลขั้นโสดาบันขึ้นไปเนี่ย จะไม่มีความสงสัยไม่มีความเคลือบแคลง ในพระพุทธองค์ หากพระองค์ก้าวไปในหลุม เหล่าพระ อริยสาวกทั้งหลายก็จะก้าวลงไปในหลุม จะไม่สงสัย เรื่องนี้ก็มาจากที่ว่าขณะที่พระผู้มีพระภาคกำลังบัญญัติ เรื่องให้ภิกษุฉันอาหาร ครั้งเดียว ก็มีภิกษุรูปหนึ่งท่าน เหมือนจะไม่เห็นด้วย และพระผู้มีพระภาคก็ถามว่า เธอได้ความเป็นอริยบุคคลขั้นใดหรือยังตั้งแต่โสดาบันถึงอรหันต์ ภิกษุรูปนั้นก็กล่าวว่า ก็ยังไม่ได้เป็น พระศาสดาจึงกล่าวว่าตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป จะไม่มีความสงสัยในคำสอนของพระผู้มีพระภาคแล้ว หากท่านก้าวไปในหลุม พวกนี้ก็จะก้าวตาม เลยทำให้รู้ว่า แค่เพียงอุบาสิกา ยังไม่ถึงขั้น ได้ความเป็นโสดาบัน ก็เหมือนกับ อุบาสกชื่อพเวสี เป็นอุบาสกไม่ใช่เป็นตัวการันตีว่าจะศีลดี เพราะพเวสีอุบาสกแรกเริ่มเป็นคนศีลยังไม่บริบูรณ์ นี้ทำให้เราแยกได้ว่าอุบาสกอุบาสิกาเนี่ย ก็เป็นอีกขั้นหนึ่ง แต่ยังไม่ถึงขั้น โสดาบัน นะเรามาดูบุคคลสิบจำพวกต่อ พระองค์กล่าวจำพวกที่หนึ่งอย่างนี้ว่า บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้ทุศีล และไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลของเขาตามความเป็นจริง บุคคลนั้นไม่กระทำกิจด้วยการฟังไม่กระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร ไม่แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น และไม่ได้วิมุตติอันเกิดในสมัย ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย เขาย่อมไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ ย่อมถึงความเสื่อมอย่างเดียวไม่ถึงความเจริญ ส่วนบุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ทุศีล แต่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งความเป็นผู้ทุศีลของเขาตามความเป็นจริง บุคคลนั้นกระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น และได้วิมุตติอันเกิดในสมัย ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย เขาย่อมไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ย่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ทุศีลเหมือนกัน แต่ มีองค์ประกอบอย่างอื่นที่ต่างกัน ตั้งแต่เรื่องการรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศีล ตามความเป็นจริง นี่ประเด็นแรกประเด็นที่สองทำกิจด้วยการฟังทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น สาม ได้วิมุตติอันเกิดในสมัย สาม เหตุปัจจัยหลักๆเดิม บางคนอาจจะเข้าใจว่า แค่ ฟังธรรม สั่งสมสุตตะ ก็สามารถ ที่จะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมได้แล้ว วันนี้ดูดีๆนะไม่ใช่แค่ฟัง อย่างเดียว ในเรื่องของการฟังกลายเป็นว่า ต้องแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นคือเราต้องเข้าใจด้วย ไม่ใช่แค่ว่าสักแต่ว่าฟัง แล้วก็จำได้เฉยๆ แต่ต้องแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นคือเข้าใจ นี่ก็ไม่นี่ก็ไม่ง่าย ส่วนเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติคืออะไรเอ่ย เจโตวิมุตติก็คือการหลุดพ้นด้วยสมาธิ ปัญญาวิมุตติการหลุดพ้นด้วยปัญญา รู้ ถึงความที่ จะหลุดพ้นจาก ความทุศีล อาจจะอาศัยสมาธิหรืออาศัยปัญญา นั่นเอง ดังนั้นถึงแม้ตัวเองทุศีล แต่รู้ไหมว่าความทุศีลจะหมดไปได้ ด้วยเหตุอะไร นะเขาต้องรู้ ไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียว อีกอันหนึ่ง คือได้วิมุตติอันเกิดในสมัย อีกศัพท์หนึ่งที่เราอาจจะคุ้นกันคือสมัยวิมุตติ หรือวิมุตติอันเกิดในสมัยหมายความว่า พวกนี้สามารถหลุดพ้นได้ จากราคะโทสะโมหะ ชั่วระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง แต่ไม่สามารถหลุดพ้นได้ตลอด โอกาสที่ราคะโทสะโมหะ มันจะเกิดซ้ำขึ้นมาได้อีกมี แต่ เขาสามารถละราคะโทสะโมหะได้เป็นครั้งเป็นคราว นี่คือความต่าง ศีลยังไม่บริบูรณ์ก็จริง แต่รู้ชัดแล้วว่า จะจัดการความทุศีลอย่างนั้นได้อย่างไร จะโดยอาศัยสมาธิหรือเจโตวิมุตติหรือโดยอาศัยปัญญาคือปัญญาวิมุตติ ต้องรู้แล้ว และ ทำกิจด้วยการฟังทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น จากนั้นต้องได้ด้วยวิมุตติอันเกิดในสมัย ไม่ง่ายนะ แต่ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม แต่ ก็ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะทำ ดังนั้นใครที่ยังไม่สามารถทำศีลให้บริบูรณ์ได้ ต้องเพิ่มอีกสามเหตุปัจจัยให้ได้ เพื่อสุดท้ายแล้วตัวเองจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ด้วยความที่ว่า เรารู้แล้วจะละความทุศีลอย่างไร เราเข้าใจแล้วในธรรมของพระผู้มีพระภาค เรา สามารถหลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะได้บ้างแล้ว เมื่อเราฝึกอย่างนี้ไปฝึกอย่างนี้ไป ด้วยความที่เราฝึกฝน บ่อยๆเราจะเกิดความชำนาญ และสุดท้ายเราก็จะ สามารถ หลุดพ้นได้อย่างแท้จริง เพราะอะไรเอ่ย อุปมาที่พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงว่า นายขมังธนูหรือลูกมือของเขา ฝึกซ้อมยิง หุ่น ที่ทำด้วยหญ้า หรือดิน เมื่อเขาฝึกซ้อมบ่อยๆอยู่อย่างนั้น เขาก็จะยิงได้ไกลได้เร็ว ทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ เห็นไหมว่าซ้อมบ่อยๆก็ทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้ พระองค์ก็อธิบายอยู่ว่าทำลายหมู่พลอันใหญ่ได้คือ ทำลายกองอวิชชาได้นั่นเอง ดังนั้น ถึงแม้เรายังทุศีลอยู่เราก็เพิ่มฝึกฝน ความเพียรทางจิตไป ฝึกละราคะโทสะโมหะไป รู้ให้ได้ว่า รู้อย่างแจ่มแจ้งชัดว่า ความทุศีลของเราเนี่ย จะดับไปได้อย่างไร อย่างที่บอกจะอาศัยกำลังสมาธิหรือจะอาศัยปัญญาก็แล้วแต่ ตัวเองฟังธรรมแล้วก็ต้องแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นไม่ใช่แค่ฟังเฉยๆเมื่อครบองค์ประกอบอย่างนี้ทั้งสามส่วนนี้ ก็ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ที่อาตมาแบ่งเป็นสามก้อนก็เพราะว่า แต่ละก้อนมัน จะมีคู่ของมันที่เกี่ยวข้องกันอยู่หรือกลุ่มของมันที่เกี่ยวข้อง บางคนอาจจะแบ่งไว้เยอะกว่านั้นก็แล้วแต่ นะอาตมาจับเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอยู่ด้วยกัน จับการทำกิจด้วยการฟังการทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็นอยู่ด้วยกัน แล้วก็วิมุตติอันเกิดในสมัยก็อยู่ด้วยกันนั่นเอง ดังนั้นแค่ความทุศีลอย่างเดียว ยังไม่เป็นตัวบ่งบอกว่าคนนี้สุดท้ายแล้วจะไปทางไหน เพราะเราดูแค่ศีลอย่างเดียวไม่ได้ ศีลมันก็เป็นเรื่องของกายวาจา และ ส่วนที่กล่าวไปเมื่อสักครู่มันเป็นเรื่องของใจด้วย เราไม่สามารถรู้จิตใจใครได้เลยว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไร เราจะประเมินแค่ กายกับวาจาเขาคือเรื่องศีลอย่างเดียวไม่พอ ก็เหมือนนางมิคสาลา ก็มองแค่เรื่องศีล ของพ่อตัวเองและเพื่อนพ่อที่ไม่เท่ากัน แล้วก็เลยเป็นเหตุให้สงสัยว่า ในเมื่อศีลไม่เท่ากันแล้วทำไมไปที่เดียวกันได้ พระองค์ก็จึงเอาพระสูตรนี้ขึ้นมา และพวกเราสำหรับบางคนที่ ทำศีลให้ดียังไม่ได้ ก็ต้องเพิ่มพวกนี้เข้าไป เพื่อเราจะไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ต่อมาบุคคลจำพวกที่สามและจำพวกที่สี่ พระองค์กล่าวว่า บุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีศีล แต่ไม่รู้ชัดซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งความมีศีลของเขาตามความเป็นจริง บุคคลนั้นไม่กระทำกิจด้วยการฟังไม่กระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร ไม่แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น และไม่ได้วิมุตติอันเกิดในสมัย ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย เขาย่อมไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญ ถึงความเสื่อมอย่างเดียวไม่ถึงความเจริญ ส่วนบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีศีล และรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือแห่งความเป็นผู้มีศีลของเขาตามความเป็นจริง บุคคลนั้นกระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูต แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น และได้วิมุตติอันเกิดในสมัย ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลาย เขาย่อมไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม ย่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม นี่ก็ทำให้เห็นว่า มีศีลอย่างเดียวก็ยังไม่พอ มีศีลอย่างเดียวไม่อาจรับประกันได้ว่าเราจะไปทางเจริญ ไปทางเสื่อมก็ได้ถ้ามีศีลแล้ว เราไม่รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับ ไม่เหลือแห่งความมีศีล ไม่ทำกิจด้วยการฟังไม่ทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรไม่แทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น และยังไม่ได้วิมุตติอันเกิดในสมัยอีก ศีลอย่างเดียว เราก็ ไปทางเสื่อมได้ ถ้ามีศีลก็ต้องบวกอีก ในเรื่องของการรู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ ได้วิมุตติอันเกิดในสมัยและทำกิจด้วยการฟังทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น ประกอบกันอย่างนี้จึงจะเป็นเหตุให้เราไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อม กลายเป็นว่าแค่เรื่องศีลอย่างเดียวไม่พอเป็นตัวกำหนดว่าเราจะไปไหน ได้ชัดเจน ทุศีลมีสองแบบ มีศีลก็มีสองแบบ ก็กลายเป็นสี่ละ ขาดอีกหก คืออะไรเอ่ย มีราคะกล้า สองแบบ มักโกรธสองแบบแล้วก็ฟุ้งซ่านอีกสองแบบ พระองค์ก็ตรัสเหมือนกับการทุศีลหรือมีศีล ก็คือ ถ้ามักโกรธ แล้ว ยัง สร้างเหตุอีกสามส่วนที่บอกไป ก็ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมได้ ถ้าราคะยังกล้าอยู่ แต่สร้างเหตุ อีกสามส่วนที่บอกไป ก็ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมได้ แม้กระทั่งความฟุ้งซ่านที่เรามีอยู่ เวลานั่งสมาธิเราก็ยังเกิดความฟุ้งซ่านอยู่ แต่เราก็สร้างเหตุอีกสามส่วนเข้าไปด้วย เหตุสามส่วนนั้นก็ทวนอีกครั้งคือ รู้ชัดเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันเป็นที่ดับโดยไม่เหลือ แห่ง สิ่งนั้นๆของเขาตามความเป็นจริง กระทำกิจด้วยการฟังกระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดด้วยดีด้วยความเห็น และได้วิมุตติอันเกิดในสมัย ใครมี สามส่วนนี้ จะทุศีล มีศีลราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่าน ก็ยังไปทางเจริญ ไม่ไปทางเสื่อมได้ และพระองค์ก็กล่าวอีกว่า เพราะกระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลนี้ ใครเล่าจะพึงรู้เหตุนั้นได้นอกจากตถาคต เพราะเหตุนั้นเธอทั้งหลายอย่าได้เป็นผู้ชอบประมาณในบุคคล และอย่าได้ถือประมาณในบุคคล เพราะผู้ถือประมาณในบุคคลย่อมทำลายคุณวิเศษของตน เราหรือผู้ที่เหมือนเราพึงประมาณในบุคคลได้ นี่ กลายเป็นว่าใครจะรู้ได้ นอกจาก พระองค์ หรือ ผู้ที่เหมือนพระองค์จึงจะ มารู้เรื่องนี้ได้ ใครที่เหมือนพระผู้มีพระภาค ก็ต้องเป็นพระผู้มีพระภาค ในอดีตหรือผู้พี่พระภาคจะมาในอนาคตนั่นเอง เพราะพระผู้มีพระภาคเป็นบุคคลหนึ่งและไม่มีสอง เกิดขึ้นในโลกธาตุแต่ละครั้งเกิดขึ้นได้เพียงแค่พระองค์เดียว เป็นหนึ่งไม่มีสองเป็นบุคคลเอก คนที่เหมือนพระองค์ก็คือ พระผู้มีพระภาคในอดีตแล้วก็ในอนาคตนั่นเอง ดังนั้นเราอย่าไปประเมินใคร ใดๆทั้งสิ้น และถึงแม้เรามีคุณวิเศษที่พอ คาดการได้ก็อย่าไปใช้ สุดท้ายทำไปทำมาคุณวิเศษเราจะเสื่อม เพราะพระผู้มีพระภาคก็กล่าวเองว่าผู้ถือประมาณในบุคคล ย่อมทำลายคุณวิเศษของตน จำเอาไว้ นี่ก็คือ เรื่องราวของบุคคลสิบจำพวกที่ สามารถไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมได้และ ไปทางเสื่อมไม่ไปทางเจริญได้ พระผู้มีพระภาคก็สรุปในตอนท้ายว่า บุคคลทั้งสองคนนี้เป็นผู้ต่ำกว่ากันด้วยองคุณคนละอย่าง ก็หมายความว่า ทั้งสองคนนี้ มีดีมีความเหมือนกันอยู่ในบางเรื่อง แล้วก็ความดีบางอย่างของเขาต่ำกันในบางเรื่อง อย่าลืมนะว่าเหตุแห่งการได้ความเป็นอริยบุคคลคืออะไรเอ่ย ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา หรืออินทรีย์ห้านั่นเอง ดังนั้นจะเป็นอริยบุคคลขั้นใดก็ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ห้า ถึงเขามีราคะกล้ามักโกรธฟุ้งซ่านทุศีล แต่เขาพยายามฝึกอินทรีย์ห้าเขาดี เขาก็มีความที่มีโอกาสที่จะสำเร็จเร็ว และมีโอกาสที่จะเป็นอริยบุคคลขั้นสูงได้ การพวกเราทราบตามนี้ นี่ก็เป็นเหตุแห่งความเจริญไม่เสื่อมที่พวกเราได้ยินได้ฟังไป นะปรารถนาความเจริญไม่เสื่อมก็ต้อง สร้างเอา และจะไปมองแค่ เรื่องศีลมองเรื่องราคะ เรื่องความมักโกรธความฟุ้งซ่านอย่างเดียว มันมีอย่างอื่นที่เป็นองค์ประกอบด้วย และก็อย่า เข้าใจคลาดเคลื่อนว่าแค่เราฟังธรรมอย่างเดียวแล้วเราจะ เอาตัวรอดได้ไม่พอนะ พระศาสดาตรัสเงื่อนไขเอาไว้เยอะ ก็เลยให้พวกเราทราบตามนี้